มีกรณีแท้งน้ำระเบิดตอน 3 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมา ของ East Water นะครับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีการทดสอบการใช้อุปกรณ์ชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับของ East Water แล้วเกิดระเบิดขึ้นมา ทำให้บ้านเรือนประชาชนใกล้เคียงถูกแรงดันระเบิด เป็นแรงดันของน้ำพัดหายไปสองหลังเลยนะฮะ บ้านหายไปสองหลัง รถตู้บนถนนสาย 7 ตอน 2พลิกคว่ำ เศษวัสดุจากเจ้าวัสดุตัวจากเครื่องมือตัวนี้เนี่ย บ้านเรือนเนี่ยปลิวเกลื่อนถนนดูภาพน่ากลัวไหมฮะ เกิดเหตุการณ์ตอน 3 ทุ่มครึ่งตำรวจที่ศรีราชารับแจ้งเหตุแท้งเก็บน้ำของบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชน ระเบิดขึ้น
ตอนที่กำลังทดสอบการใช้งานเป็นครั้งแรกค่ะเป็นแท้งน้ำตัวใหม่เนี่ยนะคะแล้วกำลังทดสอบการใช้งานก็ปรากฏว่าเกิดระเบิดขึ้นบ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงถูกแรงดันของน้ำพัดหายไป2หลังอย่างที่บอกรถตู้บนถนนสาย7พลิกคว่ำเศษวัสดุรวมไปถึงเศษซากบ้านเรือนประชาชนปลิวเกลื่อนถนนการจราจรติดขัดยาวกว่า30กิโลรปภ.ของโครงการนี้ชื่อคุณบุญเรือนหนูจอซึ่งเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ด้วยเนี่ยนะคะบอกว่า
โอ้โห
3 ทุ่มครึ่งกำลังเดินตรวจสอบความเรียบร้อยอยู่ได้ยินเสียงปูนลั่นที่แท้งเก็บน้ำซึ่งสูงประมาณสัก40เมตร
อ๋อไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะ
ได้ยินเสียงลั่นอยู่ไม่ถึง5นาทีแท้งน้ำก็พังทลายลงมาค่ะน้ำที่อยู่ในแท้งแล้วมันมีแรงดันก็พัดเอาบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงเสียหายไปเลย2หลังเพราะว่าแรงดันน้ำเนี่ยแรงมากก็พัดรถยนต์รถกระบะรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ใกล้เคียงรวมไปถึงรถตู้ซึ่งวิ่งอยู่บนถนนพลิกคว่ำมีคนเจ็บ3คนนะคะโครงการนี้เป็นหนึ่งในแผนป้องกันและแก้ไขการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกค่ะเป็นของบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกนะคะ
คือวิ่งมาแล้วคว่ำเลยนะฮะ East Water นั่นเอง
ใช่วัตถุประสงค์ของโครงการนี้เจ้าแท้งน้ำตัวใหม่เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการควบคุมแรงดันน้ำจากการสูบส่งท่อน้ำส่งน้ำบางปะกงบางพระชลบุรีค่ะแล้วก็การสูบส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำบางพระไปยังกลุ่มโครงการนะคะ
คือสูบน้ำไปใช้แถวบริเวณชลบุรีแหลมฉบังและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ รองรับการเติบโตของการใช้น้ำที่นั่นแต่นี่ครับแท้งขนาดใหญ่สูงเท่าไหร่นะน้องไบรท์
40 เมตร
แล้วมันมีแรงดันมากตูมขึ้นมาก็ระเนระนาดอย่างที่เห็นเนี่ยนะ เพราะดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับนอกจากบาดเจ็บจากรถตู้ที่วิ่งผ่านมาแล้วคว่ำเนี่ยนะฮะ ไม่มีใครเป็นอะไรไปมากกว่านั้น